สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ขณะนี้เวลา เที่ยงคืน 30 นาทีเนาะค่ะเนาะ 6 ทุ่ม 30 นาทีของประเทศสวีเดนค่ะพี่น้องค่ะ สิกลับบ้านสิเข้าไปในยอตบอยค่ะพี่น้องออกมาต่างจังหวัดมาหาน้องสาว อันเบิ่งแม่พี่น้องเอ้ยทั้งหิมะทั้งลมทั้งอันฝนมากไหมพี่น้อง ไปนี่ก็ต้องสิได้ค่อยแล่นไปนั่นล่ะกับพ่อใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาพาพี่พาน้องตามกลับมานำกาตามมาเบิ่งนำกันค่ะเซลาพุซิติกสปริง เห็นหนาว นะพี่น้องมามามาไปเดินทางนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปเบื้องทางหน้าค่ะ พุ่นน่ะพี่น้องเบื้องรถดูพุ่นน่ะ พุ่นน่ะปีใหม่ พุ่นน่ะพี่น้องหิมะโปรยโปรยโปรยลงพุ่น เอาถ้าได้เรื่องไอ้สปริง นี่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้6 ทุ่มครึ่งค่ะพี่น้องคะ เป็นปีใหม่ของสวีเดนแล้วค่ะ พี่น้องคะมาตามไปนำกันค่ะพี่น้อง เอาภาพบ่นิ่งกับบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง <laughs> รถกระสะดุดมือกล้องมือกล้องค่ะพี่น้อง เอามือจับขากล้องบ่ได้เอามาค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เอามาให้พี่น้องส้มน้ำกันว่าหิมะเพิ่นตกมันเป็นจังใด มันลงมาแบบใด ก็สิมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเป็นคือฝนตกนี่ล่ะค่ะแต่ว่าลงมาหักเป็นปุ๋ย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  เออ นี่รถเข้าเจ้ากำลังกลับบ้านแต่ละคนไปหาพี่หาน้องไปเยี่ยมไปยามกันกำลังสิกลับบ้าน เข้าเจ้าก็สิกลับบ้านคือกันกับแม่จ๋านี่แหละ <laughs> นี่คือกันกับแม่จ๋าย่าจ๋านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะคุณน่ะเบิ่งอันหน้ารถ เบิ่งหน้ารถแม่จ๋าดูพี่น้องค่ะ <laughs> เต็มเลยค่ะพี่น้องคุณน่ะ <laughs> โอ้ยลูกสาวข่อยหนาวบ่เนาะเดี๋ยวสิฮอดบ้าน คุณน่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาชมเอาค่ะพี่น้อง ดูเพื่อนๆพี่น้องค่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าหิมะหิมะ เพิ่นถามว่าหนาวบ่ อุ้ยหนาวคักหนาวแน่พี่น้องคะ หนาวบ่มีสิ่งที่เปรียบเทียบเลยค่ะ เออเสื้อแล้วผู้ซีกตีพุ่นนะพี่น้องตกแห้งเลยค่ะพี่น้องคะ พุ่นนะ โปรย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 มาตกแห้งเลยค่ะ พุ่นนะตกมาหนารถโอ้เสื้อแล้วผู้ซีกตีลิง เออพ่อใหญ่ก็ค่อยไปพุ่นนะพี่น้อง ตกมาแห้งตกมาแห้งพี่น้องคะ อันบ่มีหิมะขับมาธรรมดาก็ชั่วโมงหนึ่งพี่น้องชั่วโมงกว่าๆแน่อันนี้ตอนไปนี่มีหิมะก็ค่อยไป ก็บ่ฮู้ว่าสิฮอดบ้านส่ำใดพุ่นละคันเมื่อฮอดบ้านแล้วก็ค่อยสิโทรมาบอกน้องว่าฮอดบ้านแล้ว ปลอดภัยค่ะพี่น้องคะ อ่ะเอานี่พุ่นนะ เอาไม้ส้มน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะกลางค่ำคืน บ้านเพิ่นตอนนี้เวลา6 ทุ่มกว่าค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะสิพาพี่น้องไปเพราะว่าคันช่วงตอนเช้ามานี่โอ้ย ต้นไม้น้ำเลี่ยมทางขาวสวยงามเพราะไปหยังล่ะค่ะพี่น้อง เรื่องถนนรถแล่นพุ่นน่ะ เบิ่งเพิ่นปิวมากค่ะพี่น้องเทิงลมพร้อมเด้อค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะลมเบิ่งหิมะมันปิวเบิ่งตะลมโลดค่ะพี่น้อง มันวิววิววิวพุ่นล่ะพี่น้องค่ะเสียงดังอยู่ทางนอก เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันมาให้พี่ให้น้องชมนำกันเนาะค่ะโอ้ลมมากโอ้ยติดหน้ารถติดกระจกรถพุ่นน่ะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะ เออ พุ่นน่ะ เอาอันนี้ก็บ่มีสาระอีหยังค่ะพี่น้องเอาไม้พี่ให้น้องเบิ่งหิมะนำค่ะพี่น้องตอนกลางค่ำคืนยามค่ำยามคืน คันบ่มาก็โดนๆค่อยมาพ้อกันน้องสาวอันแม่นอยู่ประเทศเดียวกันก็สร้างได้ค่ะพี่น้อง อันแม่จ๋าก็อยู่ในเมืองน้องสาวเพิ่นก็อยู่อันต่างจังหวัดจังสีโดนๆก็ค่อยได้มาหากันเนาะพี่น้องเนาะอันปีใหม่เย้น้องบ่มาหากันก็บ่ได้กินข้าวกินน้ำนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็มาหากันเวลานี่ล่ะมาจังซี่คันสินอนอยู่บ้านเพิ่นก็นอนได้อยู่แต่ว่าหั่นอันพ่อใหญ่ว่าคันมื้ออื่นเช้าเฮาก็ตื่นแต่เช้า อันกลับไปนอนบ้านเฮาจังไดก็ไปฮอดบ้านเฮาไปนอนบ้านเฮาก็ตื่นสวยตื่นสายได้ก็ยังดีนะเพิ่นว่า นั่นล่ะค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้น แม่จ๋ากับคุณลุงก็ต้องพากันกลับบ้านค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆคะ เอาบรรยากาศมาให้ชมค่ะ อันบรรยากาศมาให้ชม เอาบรรยากาศมาให้ชม ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆไปค่ะพี่น้องค่ะ นี่มาจังหวัดนี่ ไอ้เพิ่นเอิ้นว่าไอ้สเตนซูนค่ะพี่น้องค่ะ มานี่เพิ่นก็มีโรงงานเพิ่นออกหลายแล้ว มาปีนี้มาเที่ยวนี่ โรงงานเพิ่นก็ต่อออก อันออกหลายโรงงานหลายหม่องหลายบ่อนแล้วพี่น้อง นี่เพราะว่าเพิ่นเป็นโรงงานค่ะ แถวนี้เพิ่นสิเป็นโรงงาน โรงงานขนมปัง โรงงานเฮ็ดท่อเหล็ก หลายๆโรงงานค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าอยู่นอกเมืองใหญ่แหมค่ะพี่น้องค่ะ ยังบ่ทันได้เป็นตึก ยังบ่ทันได้เป็นเรือนลานบ้านช่องหลาย เขาเจ้าก็มีแต่เริ่มเฮ็ดบริษัทค่ะพี่น้อง เป็นโรงงานค่ะ นี่เอาแม่จ๋าสิพาไปเบิ่งให้ฮอดหม่องแยกไป อันแยกถนนไป อันยอตะบอยเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ อันนี้ละทางแยก นี่ถนนแยกไปแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็ลงถนนใหญ่ ก็ค่อยบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้มาพี่ให้น้องมาชมนำกันนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ตกลงคักเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ